เป็นเพลงประกอบละครครับดวงใจคณีครับ ของพี่ของน้อง nadech ครับไม่รักไม่เป็นไรครับผม ร้องด้วยกันนะ ร้องด้วยกันเต้นด้วยกัน ไม่บอกตรงๆก็พอจะรู้และเข้าใจ ใจเธอมีใครและคนคนนั้นไม่ใช่ฉัน ก็พอจะดูก็พอจะรู้ใครสัก ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องห่วงฉันจะผิดหวัง รักใครก็รักไป เลือกคนที่ใจ มัน เรียกร้องให้รักไม่ต้องลังเลใจ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช่นไร แค่เพียงมีห่วงใยด้วยเพื่อนที่จริงใจก็พอ มันอาจจะดีถ้าเธอกับฉันเป็นเพื่อนกัน มันอาจยืนยาวถ้าเราจะคบกันแบบนี้ มันคือความจริงที่ตัวของฉันนั้นรู้ดี ไม่ต้องกังวลถ้าในวันนี้จะบอกฉัน มัน เรียกร้องให้รักไม่ต้องลังเลใจ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช่นไร แค่เพียงมีห่วงใยด้วยเพื่อนที่จริงใจก็พอ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่มาร่วมรักษาสุขภาพกันกับ foremost ยี่สิบสี่ชั่วโมงชอบยังไง foremost นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ไม่รักไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ และไม่เคยโกรธเธอไม่รักไม่เป็นไร ไม่โทษเธอ ฉันเองก็รู้ดีว่าฉัน ควรทำเช ไม่เป็นไร แค่เพียงได้ห่วงใยอย่างเรื่องที่จริงใจก็พอ แค่เพียงได้ห่วงใยกับ foremost ก็พอนะ ขอบคุณครับ
เอาละครับขอเสียงตบมือให้กับ
อ่า
nadech ด้วยนะฮะแลดูนะครับแลดู nadech ตอนนี้คงใส่คงจะเหนื่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเติมพลังให้กับ nadech กันหน่อยดีกว่าครับอ่ะ
เพิ่มพลังข้างล่าง
ได้ครับผม
ขอเชิญทีมงานนะฮะ
เพิ่มพลังสุขภาพดีนะคะกับ foremost นะคะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของรสสตรอเบอรี่
อ่ะ โพสโพสและดูสักนิดหนึ่งครับเนี่ยโอ้โห ดูท่าทางนะครับเอ
นะคะแข็งแรงขึ้นมาเลยทันทีนะคะ
ถูกต้องครับ
ชื่นนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
nadech นะคะ foremost Ambassador ของเราด้วยเดี๋ยวคุณ nadech เนี่ยก็จะลงไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะทางด้านล่างค่ะ
ครับผม ครับผมขอทีมงานครับเชิญเลยครับคุณ nadech ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปร่วมสนุกกับกิจกรรมข้างล่าง
ขอบคุณครับ